สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน สวัสดีครับน้องๆ เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนกันนะครับ ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนั้น หมายถึงอะไรและมีอะไรบ้างตามเพื่อนๆไปเรียนกับคุณครูได้เลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนเรื่อง สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะคะ นักเรียนลองมองรอบๆห้องเรียนสิคะ ว่าเห็นอะไรบ้าง โต๊ะกับเก้าอี้ค่ะคุณครู
ผมเห็นคุณครูและเพื่อนๆครับ
กระดานและผนังห้องค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน ทีนี้เราลองออกไปมองดูรอบๆบริเวณโรงเรียนของเรากันดีกว่า ว่าภายในโรงเรียนของเรานั้นมีอะไรอยู่บ้าง เอาละค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้สังเกตสิ่งรอบๆตัวภายในห้องเรียนแล้ว ทีนี้ลองมาสังเกตสิ่งรอบๆตัวที่บริเวณที่กว้างขึ้นกันดูสิคะ ว่าเห็นอะไรบ้าง ลองบอกกันมาคนละหนึ่งอย่างสิจ๊ะ ห้ามซ้ำกันนะจ๊ะ หนูเห็นไม้และดอกไม้ค่ะ เห็นเสาธงค่ะ
ผมเห็นอาคารเรียนครับ
แล้วคนอื่นๆล่ะจ๊ะ เห็นอะไรอีกบ้าง
ผมเห็นเสาไฟครับ
หนูมองเห็นรถโรงเรียนค่ะ หนูมองเห็นพื้นดินกับก้อนหินค่ะ หนูมองเห็นสระน้ำของโรงเรียนค่ะคุณครู
ผมมองเห็นนกบนต้นไม้ครับ
เอาละค่ะนักเรียน สิ่งที่นักเรียนมองและสังเกตเห็นทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งได้แก่ สัตว์ พืช และสิ่งไม่มีชีวิตก็ได้แก่ ดิน หิน น้ำ อากาศเป็นต้น ทั้งสองกลุ่มนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และนอกจากนี้ยังมีสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อการดำรงชีวิตอีกด้วย ได้แก่ ตึก บ้าน อาคาร ถนน รถยนต์ โทรทัศน์ ตู้เย็น และโทรศัพท์เป็นต้น และก็ยังรวมถึงศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคม สิ่งต่างๆที่ครูพูดมาทั้งหมดนี้ เรียกว่า สิ่งแวดล้อมค่ะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ ล้วนแต่ต้องการแหล่งที่อยู่ เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงดูลูกอ่อน และเป็นแหล่งอาหาร สิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดที่อาศัยอยู่รวมกันในที่ใดที่หนึ่ง และมีความสัมพันธ์กันกับสิ่งแวดล้อมทั้งทางตรงและทางอ้อม เรียกว่า กลุ่มสิ่งมีชีวิต ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มสิ่งมีชีวิตในป่า สัตว์จะอาศัยป่า เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นแหล่งอาหาร เป็นที่ขยายพันธุ์ และเลี้ยงลูก ส่วนพืชที่อยู่ในป่า ก็จะได้มูลของสัตว์เป็นปุ๋ย เช่น นกที่กินเมล็ดของพืช แล้วไปถ่ายมูลไว้อีกที่หนึ่ง มูลของนกตัวนั้นก็จะกลายเป็นปุ๋ยของพืช แต่ถ้าเมล็ดของพืชยังไม่ได้ย่อยสลาย ก็จะเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปได้อีก จึงกล่าวได้ว่า พืชบางชนิดยังขยายพันธุ์ หรือผสมพันธุ์โดยอาศัยสัตว์เป็นตัวช่วยด้วยนะจ๊ะเด็กๆ ตัวอย่างที่เด็กๆเห็นชัดเลย ก็เช่นผีเสื้อที่ช่วยผสมเกสรดอกไม้ยังไงล่ะจ๊ะ คุณครูคะ แล้วแหล่งที่อยู่ของสัตว์ หมายถึงอะไรคะ แหล่งที่อยู่ก็คือบริเวณที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ใช้เป็นแหล่งอาหาร ใช้เป็นที่ผสมพันธุ์หรือวางไข่จ้ะ เช่น แหล่งที่อยู่บนดินก็จะพบสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ชนิดต่างๆ เช่น ยีราฟ กระต่าย ตั๊กแตน ต้นหญ้า และดอกไม้เป็นต้นจ้ะ และนอกจากนั้นก็ยังมีแหล่งที่อยู่ใต้ดินด้วยนะจ๊ะ ซึ่งเรามักจะพบไส้เดือนดิน กิ้งกือ และมดเป็นต้นจ้ะ และนอกจากแหล่งที่อยู่บนดินและใต้ดินแล้ว ก็ยังมีแหล่งที่อยู่ในน้ำ เช่น แหล่งที่อยู่ในทะเล ก็จะพบสัตว์ทะเลและพืชทะเล เช่น โลมา ปลาการ์ตูน ปะการัง และสาหร่ายเป็นต้นค่ะ ส่วนแหล่งที่อยู่ในคลอง เราก็จะพบสิ่งมีชีวิตทั้งสัตว์และพืช เช่น ปลาช่อน บัว และแหนเป็นต้นค่ะ แหล่งที่อยู่ที่แตกต่างกัน เราก็จะพบประชากรของสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ
ประชากรคืออะไรครับคุณครู
ประชากรก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน ที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่ใดที่อยู่หนึ่ง เช่น แหล่งที่อยู่บนดิน เราก็จะพบประชากรมนุษย์ และประชากรต้นยางพารา อาศัยอยู่เป็นต้นค่ะ
และนอกจากแหล่งที่อยู่บนดินและใต้ดินแล้ว ก็ยังมีแหล่งที่อยู่อาศัยในน้ำ
ส่วนแหล่งที่อยู่ในทะเล เราจะพบประชากรฉลาม และประชากรปะการังเป็นต้นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแหล่งที่อยู่ใต้ดินเราก็พบประชากรมดใช่ไหมครับคุณครู
ถูกต้องแล้วจ้ะท็อป เก่งมากจ้า นอกจากนี้เรายังพบประชากรไส้เดือนดินด้วยนะคะ เอาละจ้ะเด็กๆ เราออกมานอกห้องเรียนกันนานแล้วนะคะ เรากลับเข้าไปในห้องเรียนกันดีกว่าค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นอย่างไรครับน้องๆ เรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนไปแล้ว สนุกไหมครับ ระหว่างที่เพื่อนๆเขาเดินกลับไปห้องเรียน น้องๆมาทำกิจกรรมสนุกๆกันดีกว่านะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าสิ่งแวดล้อมของเรา ให้น้องๆดูภาพบริเวณโรงเรียนนี้นะครับ แล้วลองดูซิว่าอะไรบ้างที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ และอะไรคือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ให้น้องๆลองจัดให้เป็นหมวดหมู่นะครับ โดยจะมีตารางให้น้องๆคลิกที่ภาพแล้วลากมาใส่ไว้ที่ช่องตารางนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตอบถูก
เก่งมากครับ
ถูกต้องค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนกับเพื่อนๆ สนุกไหมครับ เรามาลองทบทวนกันดูนะครับว่าวันนี้น้องๆได้ความรู้อะไรไปบ้าง สิ่งต่างๆรอบๆตัวเราทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ หรืออาคารบ้านเรือน ถนน วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นต้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกว่าสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ได้แก่สิ่งมีชีวิตทุกชนิด เช่น พืชและสัตว์ เป็นต้น ประเภทที่สองคือ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต ได้แก่ ตึก บ้าน รถยนต์ โทรทัศน์ และโทรศัพท์ เป็นต้น สิ่งแวดล้อมหมายถึง สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งสิ่งมีชีวิต ได้แก่ พืชและสัตว์ แล้วก็สิ่งไม่มีชีวิต เช่น ถนน เสาไฟฟ้า และรถไฟฟ้า เป็นต้น กลุ่มสิ่งมีชีวิต หมายถึง สิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่ใดที่อยู่หนึ่ง และมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม เช่น กลุ่มสิ่งมีชีวิตในป่า และกลุ่มสิ่งมีชีวิตในทะเล เป็นต้น ประชากร หมายถึง สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่ใดที่อยู่หนึ่ง เช่น ฝูงลิงที่อาศัยอยู่ในป่าเดียวกัน เราก็จะเรียกฝูงลิงนั้นๆว่าประชากรลิงครับ ประเพณีสงกรานต์และสระว่ายน้ำจัดเป็นสิ่งแวดล้อมประเภทสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมด โดยประเพณีสงกรานต์ถือเป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นศิลปะวัฒนธรรม หรือประเพณีที่มนุษย์สร้างและสืบต่อกันมา ส่วนสระว่ายน้ำเป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นเพื่อความสะดวกสบายครับ ต้นไม้ กระรอก และกบ คือสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมด โดยต้นไม้เป็นพืช ส่วนกบและกระรอกเป็นสัตว์ครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้สนุกไหมครับ คาบหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น น้องๆต้องรอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย